สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามเลขฮานอยพ่อรีเนาะหรือรวมน้อยเฮาเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับถึงชุดเจาะถึงชุด ร่วมนะครับแต่ว่าชุดร่วมเขาผลงานมีเสมอเนาะ
ครับ
ไว้ใจได้เป็นข้อมูลมันช่วงนี้มันชุดร่วมนะครับ
ชุดร่วมนี้ มันเข้าซุมื้อบอกซุมื้อ
ครับมีติดเนาะ มีติดไม่ติดมือตลอดเด้อนะครับโชว์เลยครับพ่อรี
ครับเอาเบิ่งชุด ร่วมครับของ วันที่ไหน24ที่ผ่านมาครับ
ที่ 24
ครับมีเข่า18กับ33เนาะพ่อรีเนาะครับ18
ครับครับ
33ครับ อ่ะมาเบิ่งชุด จอพอดีมีของยังเขาแนววัน
ชุดเก่า63
ชุดจอเลขเด่นกะ
เขาดีก็เอาสิ
เข้าดีอยู่ครับ เบิ่งเลขเด่นไปนำ
ครับก็พยายามบ่ได้มีตัวของของเอาเด่นใส่เนาะ
ครับครับ
ก็สิมี เฉพาะกิจ18เนาะเขา18เนาะเขาเรียกเนาะ
ครับ
เด่นเขาพร้อมนะครับส่วนกาชาดเด่น6เขาสะ35นี่จับเพิ่มเนาะ คือจับบ่เข้าเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขาเรียกเองได้นี่
ครับ
เขาสามารถถือได้เด้อนะครับตามนี้ครับผม อ่ะวันนี้โชว์ชุด นั่นเลยพอดี ยอดนิยมมีวะ
ชุดยอดนิยมครับ
นิยมมันเข้า 20
อ๋อยอดนิยมนะครับ จับดีเลยซีถอด 3ตัวเด้อนะครับ
69
จับดีๆได้ฮอด3ตัวครับนี่
เด่น6เข่าลีเนาะพอดีเนาะ
แม่น
พอดีจับ69ก็ถือว่าเข่านะครับ69แล้วก็3ตัว169นะครับให้จับตัวหนึ่งมาใส่เนาะ
ครับ
ส่วนปกติ20เขาเต็มๆเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
โอ้จังเลยปกติไหม ตรงกับความฝันของแม่เกียวแม่เกียวเนี่ยนะ ผู้ใดมาซื้อมันมีโชคนะครับ
อ๋อ
ตามนี้ครับผมถือว่าเขาดีนะครับ
ครับครับ นี่แหมอันตองที่นี่มันคือจั่งกันมันไปตองออกแล้ว
เขาดี
ลาวพัฒนา
เด้ เออ
มันมี4 3ตัว
ลาวพัฒนามันไปตองซี่อยู่
ครับผมก็ ถือว่าผลงานมาดี
ว่าบักฮุ่งเฮิมแล้วเด้หมอรวยบ่อยากกินบักฮุ่งเฮิมติเดี๋ยวนี้ตำบักฮุ่งเฮิมแซ่บคือหยังนี่เด้
คืออยู่ เจียงตำหุงเฮิมเลยพี่น้องเฮา
บ่มัก
บ่ได้กินตำบักหุ่งเฮิมแล้วโอ้มันก็คัก
มันสาดเดียวเนาะผู้ใดมักเนาะ
จักบ่มักมักเด้
แต่แล้วก็ตำแซ่บอยู่เห็นตำเลยก็เลย
บ่มักบักหุ่ง
เขาก็ต้องตำผสมกับหุงดิบน้ำ ถึงต่อเครื่องมันอาจสิแซ่บ
นี่ล่ะในหลวงเพิ่นว่าอยู่ใน
มักแต่เพิ่มมื้อนั้น
ความพอดีพอเพียงมันดี กินหมากไม้ก็ต้องให้อยู่หม้องหมากมันอยู่พอกลางๆก็คือ
เออ
หมากเฮิม
ของเฮิมบ่ดีเออ
เออ
โอ้มันสุก
เอาสาวก็เอาสาวพอเฮิมๆนี่มันจัง
เออ
มัน
ต้องมันเด้อ
มันกำลังมันพอดี
มันต้นนั้นสุกเต็มอยู่คือบ่ลง
นะครับ ถือว่าผลงานมีมาเห็นตลอดเนาะ สำหรับในทางพอลี่เลขฮานอยนะครับ ทั้งชุดจอชุดร่วมล่ะ ผู้ใดติดตามดีก็อาจจะมีโชคกันอยู่ตลอดดอกนะครับสำหรับในทางพอลี่ เอามาชม ต่อเลยครับของชุดร่วมมื้อนี้เนาะ ในวันที่เท่าใดพอลี่
นี่ผู้ใดเอานี่ไปเล่นนี่ได้ซุมื้อ
วันที่ 25 25
ยังหาเด้อนะครับชุดร่วมมึงนะครับ
จนคุยได้ว่าได้ซุมื้อไปอันนี้
อ่านหน่อยไหมตุ้ย
ชุดรวมมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด2978จับคู่ 2 89 79 82 พิเศษปกติ VIP 5763 จับคู่ 65 37 67 35 เบิ้ล 33 55 เด้อค่ะ
ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางของพ่อรีชุดรวม ชุดนี้เขาดีนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
ครับครับ
นะครับ จะบ่ได้พลาดโอกาสเด้อนะครับ
มีเพิ่นสงสัยอยู่ เห็นถามมาประมาณสองคนนี่ล่ะ อันเลขเด่นอยู่หม่องใด เลขเด่นอยู่หม่องข้างดาวเด้อครับเด้อ คือเด่นเด่นนี่ใส่ดาวไปเลย มันจั่งบ่ได้ไปเขียนตัวหนังสือยาวยาก
เออ เพิ่นบ่เห็นเด่นจะยกขึ้นเบิ่ง
เออ เพิ่นบ่เห็นเด่น คือเด่นเด่นเฮาสิเอาไว้ใกล้ๆดาวครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียว ครับ มาเบิ่งชุดไอ้
ลาวสตาร์
ลาวสตาร์ครับ
ลาวสตาร์เด้อนะครับ ลาวสตาร์นะครับ คำว่าเด่นอยู่ไสนะครับ เด่นนี่เด้อนะครับ
บอกเพิ่นเนี่ย
นี่เด่นนะครับ นี่เด่น
เด่นก็ได้ วิ่งก็ได้ครับ
เฮาบ่ได้เขียนว่าเด่นเลย
เออ
เฮาเห็นแล้ว
บ่ได้เขียนดาวเนาะ
ครับ
บ่เลยว่าจะว่าไหนเขียนเด่นดีกว่า บ่ได้เปลี่ยนหลังเขียนเด่นนะ มันจั่งชัดแจ้ง มันจั่งแจ้งหูแจ้งตา
ถามหาเด่นอยู่ไส
บ่ต้องหาความคุ้นเคยจักหน่อย ให้เพิ่นสังเกต
เพิ่นว่าเด่นอยู่ไส
เห็นว่า
พ่อใหญ่นี่เลยว่าบอกเขาว่า
เขาดาวว่าจักได้ว่าดาวหยัง ดาวว่าเป็นเด่นเด้ เด่นน่ะเขียน
เห็นมีตัวเดียวนี่แสดงว่าเด่นเด้อครับเด้อ
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เอานะครับ พอดีจับว่า 949 นะครับ เด่น 3 จับให้ 9034 9340 นะครับ เป็นลาวสตาร์ เฉพาะกิจนะครับ พอดีจับให้ 545 นะครับ 545 เด่น 5 จับ 15 95 91 55 นะครับ ส่วนกาชาดเนี่ย 878 เด่น 8 นะครับ จับให้ 83 78 58 แล้วก็ 55 เนาะนะครับ
ครับ
แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ
เอาเบิ่งชุดยอดนิยมนะครับ เมื่อคืนนี่ก็แตกสามตัวอยู่
อ่ะ มีตัวอย่าง
ครับ
พิเศษ 707 เด่น 2 จับคู่ 77 82 72 80 ปกติ 313 เด่น 5 จับคู่ 03 51 50 11 VIP 789 เด่น 8 จับคู่ 72 92 78 68 แค่นี้เด้อค่ะ
เด่นเด้
เด่น 8
ครับ ก็เอานะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับชุดเจาะเนาะ ชุดรวมนะครับ ก็ถือว่าผลงานดีเสมอเนาะ เพราะว่าในทางชุดยอดนิยมเดี๋ยวมันแตกสามตัวนะครับ เออ แตกไอ้ดอก
แตก
จับบ่ถืก จับบ่ถืกเฉย
ครับ
เออ แตกก็แตกไอ้ดอก มันจับบ่ได้ ได้แต่ 65 ได้แต่สองตัวเนาะ
ผู้ลงทุนก็เบิ่งไอ้ตัวแดงไอ้หกตัวน้อยๆครับ เอาไปจับใส่เอา เฮามีโอกาสได้สาม
ครับผม ถือว่าผลงานมาดีเนาะ น้องผู้ใดติดตามประจำก็สิได้โชคได้ดอกสำหรับพ่อลีนะครับ ก็ติดตามเรื่อยๆเด้อนะครับ ช่วงนี้
เลขเบิ้ลก็เข้าดีอยู่ครับ ช่วงนี้เลขเบิ้ล
เบิ้ลเข้าดีเนาะ จำไว้ถือว่าจำแม่นอยู่สำหรับเลขเบิ้ลพ่อลีเนาะนะครับ
เบิ้ลก็มาดี คันสังเกตดีๆ เบิ่งแล้วก็สังเกตสุหลักสุหลักนี่มีโอกาสได้สามตัวครับ มีโอกาสสามตัว มีโอกาสได้สองตัวก็พลาดยากพร้อม มันออกดีอยู่ มันยังจับบ่ได้ครับ
จับหน่อยก็ได้ยากกว่าแล้วเนาะ บ่ได้จับหลายเนาะ
ครับ ครับ
จับสี่คู่หนึ่งนะครับ
แต่ว่ามีเพิ่นถามมาว่า มันจางๆ บ่ค่อยเห็น ก็คือสิเฮ็ดให้เห็นชัดแล้ว ชัดเจนบ่ชัดเจนจั่งใดก็แจ้งคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ
เพิ่นบอกว่าชัดแล้ว แต่พัดเปลี่ยนปากกาสิแม่น มันใจน้อย
มันใจน้อย
แจ้ง
เออ
พระอาจารย์เขาใจน้อยนำเจ้าตลอดเลยจ้ะ
มันว่าไม่ค่อยชัดวันนี้ เออ ชัดดีแล้ว ชัดสว่างดี
อ๋อ เอาว่ะ มีผู้ถาม
แต่กี้มันปากกาใส่น้อยๆ บ่เห็นคือว่าล่ะ มั่วๆ เฮาอ่านเนี่ย เฮายังบ่เห็นเนาะ เขาบอกว่าชัดเจนดีแล้วบัด
โชว์ครั้งสุดท้ายครับเลย ชุดรวมครับ
ชุดรวมครับ วันที่ 25 ครับ บ่ได้อ่านเด้อครับ แคปไว้เอาเด้อครับเด้อ
แม่จีมันก็เป็น
ครับผม
ครับ ลาวสตาร์
ลาวสตาร์เนาะ
ครับ ลาวสตาร์ครับ
เอา
ครับ ชุดยอดนิยมครับ พิเศษ ปกติ VIP ครับ
แคปไว้จอไว้เด้อพี่น้องนะครับ โชคๆ กันมากัน
ครับ
สุขสุขคน ขอบคุณพ่อลี่แล้วครับ สวัสดีครับ